ภาษาไทย ง่ายนิดเดียว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับคุณครูไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนวรรณคดีนะคะ วรรณคดีที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อสมุทรค่ะ มาแนะนำตัวละครในเรื่องกันนะคะ ตัวละครแรกนะคะที่คุณครูจะแนะนำค่ะ พระอภัยมณีค่ะ หนุ่มรูปงามมีเสน่ห์นะคะ เป็นโอรสของท้าวสุทัศน์กับนางปทุมเกสรค่ะ มีพระอนุชานามว่าศรีสุวรรณมีความสามารถในการเป่าปี่ สุดท้ายนะคะ เจ้าชู้แล้วก็มีภรรยาหลายคนค่ะ ตัวละครต่อไปนะคะ ที่คุณครูจะแนะนำค่ะ นางผีเสื้อสมุทรค่ะ สามารถแปลงกายให้ใหญ่โตและเป็นสาวสวยได้ มีอิทธิฤทธิ์มากค่ะ อารมณ์รุนแรง ชาติก่อนเป็นก้อนหิน และสุดท้ายนะคะ นางมีความรักที่รุนแรงและมั่นคงต่อพระอภัยมณีมากค่ะ ตัวละครตัวต่อมานะคะ สินสมุทรค่ะ ชอบการผจญภัยค่ะ เป็นบุตรของพระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทรค่ะ รูปร่างเป็นมนุษย์แต่มีเขี้ยวเหมือนยักษ์ รักบิดามากกว่ามารดานะคะ สุดท้ายมีกำลังมหาศาลค่ะ ตัวละครตัวต่อมานะคะ นางเงือกค่ะ ร่างกายท่อนบนเป็นหญิงสาวแสนสวยนะคะ ส่วนท่อนล่างนะคะ เหมือนปลาแล้วก็มีหางค่ะ อาศัยอยู่ในทะเล มีความเมตตาเสียสละ และมั่นคงในความรักที่มีต่อพระอภัยมณีค่ะ ตัวละครตัวสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูจะแนะนำก็คือพระฤาษีค่ะบำเพ็ญศีลอยู่ที่เกาะแก้วพิสดารค่ะ มียานทิพย์และเวทมนต์คาถาไล่ภูตผีปีศาจ มีไม้เท้าวิเศษเป็นอาวุธ และสุดท้ายค่ะ มีเสียงระฆังเป็นสัญญาณประจำตัวค่ะ สุดท้ายนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากอักษรเจริญทัศน์ค่ะสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่อยากรู้เรื่องราวนะคะ ในวรรณคดีเรื่องนี้ก็รอติดตามชมในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ